ได้
อ้าวแล้วสโลแกนสโลแกนอะไรคะครู
เป็นคนที่มีเมตตา ใช้ชีวิตแสนธรรมดา
กลางวันเป็นครูกลางคืนขาย
วันนี้เราอัดตลกหกฉากนะคะทุกคน นักเรียนเราก็พร้อมแล้ว อุ๊ย มีคนมาแทนนิกกี้ด้วย ยาวไป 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 อยู่นานๆรออยู่เนี่ย
เขาเปิดหน้าครั้งแรก
เปิดหน้าเอาเอาไปเติมอ๋อ ยังไง ยังไง โอ้โห คิ้วตั้งซะเป็นลิเกเลยอะ คิ้วตั้งจนเป็นลิเก ปากแดงแป๊ดเลยอะ
Quick, quick game, so we go get it, go get it. And the bitches that be fucking with the realest. Let me get the record straight, no Guinness. And the minute think I start, no, I brother go finish. We got the chest like said Billy Ellis. Said I wanna play around because
ให้เวลา ให้โอกาสโอเลกุนาโซชาหน่อย เขาค่อยๆสร้างทีมมันต้องใช้เวลา ใช้เวลาบ้านพ่องไอ้สัตว์ สี่นัดล่าสุด